ตอนกองทุนไหนที่ใช่เรา เฮ้ยเมาขึ้นมาทำอะไรบนนั้นน่ะ
ติดดอยกองทุนรวมอะ เอ็น เอ วี ตกเอาตกเอา อุตส่าห์กระจายความเสี่ยงแล้วแท้ๆก็ยังขาดทุนได้ขาดทุนทุกกองเลย
อืม อืม กระจายยังไงเหรอ
ก็ซื้อกระจายไปหลายๆบลจตามที่เขาแนะนำกันมา A Equity ของบลจ A เจ๋งสุด บี อี คิว ดี ไอ วี บลจ B สี่กำลังมาแรง
ถึงสองกองจะต่างกันแต่ก็ลงทุนในหุ้นเป็นหลักพอตลาดหุ้นขาลงก็เลยร่วงทั้งคู่ จริงๆแล้วเนี่ยกองทุนรวมมีหลายประเภทนโยบายก็ต่างกันไปสิบสิบแบบ
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วจะลงทุนกองไหนดีอะ
ก่อนจะลงทุนให้ลองไปทำแบบประเมินความเสี่ยงดูก่อนจะได้รู้ตัวว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนและเหมาะจะลงทุนในกองทุนรวมแบบไหนไม่ควรซื้อกองทุนตามเพื่อนเพราะแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน และถึงแม้จะเลือกลงทุนในกองทุนรวมที่เหมาะกับเราได้แล้วก็ควรแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนกองทุนรวมที่มีนโยบายอื่นด้วยเพื่อกระจายความเสี่ยง ขอตัวลงก่อนนะไม่อยากอยู่นาน
เข้าใจวิธีการลงทุนในกองทุนรวมแล้ว แค่ซื้อกองหลักที่เหมาะกับตัวเอง และกองอื่นๆไว้กระจายความเสี่ยง ถ้ารู้หลักแบบนี้แล้วก็น่าจะรวยจากกองทุนรวมได้ไม่ยาก
หนึ่งเดือนผ่านไปเมาก็ยังเลือกกองทุนไม่ได้
บลจก็มีตั้งยี่สิบกว่าแห่ง และแต่ละแห่งก็เปิดขายหลายสิบกองทุน แล้วจะซื้อกองทุนรวมอะไรของบลจไหนดีล่ะเนี่ย